กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในวันนี้เราจะไปหาดูอะไรที่มันแปลกๆกัน เรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดได้ไหม ไม่น่าจะใช่ เรียกว่าเรื่องหนังดีกว่านะครับ เรื่องแต่งเรื่องแต่งแต่เอามาทำเป็นแนว analog horror นะครับ ก็จะประมาณว่าเหมือนทีวีสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนะครับ ที่เวลาเขาจะประกาศอะไรเนี่ย ภาพมันจะแตกๆซาๆนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลที่แบบว่า เหมือนจะไม่ครบถ้วน เหมือนจะน่ากลัวนะครับ ผมหาไว้สองเรื่อง เรื่องหนึ่งอ่า Living Meat นะครับ ประมาณว่ามีสายพันธุ์ใหม่ๆ แปลกประหลาดเกิดขึ้นมาบนโลกเรานะครับ เรื่องที่สองซึ่งเราจะคุยกันวันนี้นะครับ Smile Tape อ่าฮะ คือบันทึกบันทึกภาพนะครับ เกี่ยวกับยิ้ม อืม ก็มาจาก channel นะครับ Patorikku นะครับ Smile Tape Volume หนึ่ง รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับเชื้อราด้วยนะครับ The Last of Us อ่ะ อันนี้เชื้อราขึ้นสมองนะครับ เอา Last of Us ก็เหมือนกันนี่หว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไป
This message is broadcasted to raise awareness of a new drug in circulation.
โอ้โห
The Smile drug.
ผมฟังไม่ ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะ
We advise for you to stay away from any person suspected to be under its influence.
อือฮึ ให้ ให้อยู่ห่างนะครับจากบุคคลน่าสงสัย
For the past few months, we have received over five hundred deaths related to the drug.
ผ่านมาไม่ กี่เดือน มี คนตายห้าร้อยคน
The drug itself has not been scientifically investigated.
อ่า ก็
Its most obvious effects are mania,
กำลัง กำลังสืบสวนอยู่นะครับ
uncontrollable laughter,
อื ม หัวเราะ
violent tendencies,
อ่า มีความรุนแรงเอ๊ะ
and the flashed smile in which the
แล้วทุกคนจะยิ้มแบบนี้
drug was named after.
เออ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 
How do you ensure your safety outside?
คิดว่าปลอดภัยไหมอยู่ข้าง
Avoid dark alleys since most reported deaths happened near or in a dark alley.
นอก
If you hear suspicious laughter, run as fast as you can.
อื ม อ่า ถ้าได้ยินคนหัวเราะ
Avoid eye contact with the person.
อ่าฮะ ห้ามมองหน้าห้ามสบตา
Once the person notices you, it will begin pursuit. Do not interact.
อืม
You will most likely be
อย่าไปสนใจ เออเออเออนี่ นี่คือ analog horror นะครับ เป็นประมาณนี้แหละ น่าสนใจนะ ไอ้ Living Meat เนี่ย โอเค การสำรวจนะครับ ผมเปิดซับแล้วซับมันไม่ขึ้นแฮะ เนี่ย อืม observation นะครับ เอ่อ เฝ้าดู อือหือ รู้เนี่ย เกี่ยวกับเชื้อรานะครับ รู้สึกว่า เอ่อ risk risk มันสูงนะครับเอ่อ ผมจะแปลไทยไง risk เออความเสี่ยงมันสูง เกี่ยวกับการติดเชื้อหรือเปล่า โอเค patient one patient two คนเรียกคนไข้ได้ไหมวะ น่าน่าจะได้ อือหือ สองคนนี้ ถูกส่งเข้า อี อาร์ ในวันเดียวกัน อ่านไม่ทัน ไม่มียาตัวไหนช่วยได้ ก็เลยถูกส่งไปที่แลบเพื่อเฝ้าระวัง observation ผมมีปัญหาเรื่องที่ผมเข้าใจภาษาอังกฤษแต่ผมแปลไทยไม่ได้ observation เฝ้าระวังได้ไหมวะ สังเกตอาการ เออ stage stage แรกนะครับ อาทิตย์อาทิตย์ที่หนึ่งของกูจะอาทิตย์วันนะ อืม เขาเริ่มยิ้มนะครับ เออไม่ใช่ให้ไป take ปุ้นหรอกเลย <laughs> คงไม่น่าจะใช่ suffer รู้สึกทรมานด้วยเหรอ Stage สอง week สอง อือหือ เดี๋ยวตะกี้ ตะกี้ patient two คนไข้คนที่สองมีผมอยู่นะ ตอนนี้หัวโล้นแล้วอ่ะ โล้นเลย โอเค รู้สึกว่า อ่า นั่นแหละ by the fungus นะครับ เชื้อรามันเข้า อ่า white green นะครับ ยิ้มกว้างอ่ะ อ่า เริ่มยิ้มกว้าง ผมรู้อยู่แล้วว่าว่าว่า Photoshop ดู หน้าหน้ามันเบี้ยวขนาดนี้ไหม อันนี้เสียงหัวเราะ เออไม่เหมือนจะไม่น่ากลัวเหมือนซอมบี้ใน Last of Us นะครับ แต่ ลองจินตนาการดูถ้าเดินไป ในที่มืดๆนะครับแล้วได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้แล้วก็เสียงวิ่งตาม อ่า ถ้าถือมีดมาด้วยนี่ แย่เลย อืม โอเค ก็เลยเอาไปขังไว้ในห้องนะครับ อย่าจำ แช่ภาพนานๆนี่กลัว โอเค stage ที่สาม week ที่สี่เอาแล้ว week ที่สามอ่ะ อ๋อ หน้าคนมันจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอเค มันเริ่มสร้างความเสียหายนะครับ กับผิวหนังบนใบหน้า เออ อืม อ่านไม่ทัน โอเค เริ่มมีความเสียเสียหายเกี่ยวกับเอ่อ nerve nerve เอ่อ nerve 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 ระบบประสาท รู้สึกว่าเส้นเสียงนะครับ จะหยุดการทำงาน อืม toward the later part of this stage โอเค stage สุดท้าย stage ที่สี่ week ที่ห้า โอ้ เชื้อรามันบังคับหน้าได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่กอดไอ้นี่เริ่มน่ากลัวแล้วว่ะ คนไข้คนที่สองเนี่ย ตายไปแล้ว มาไม่ถึง stage นี้ อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ตายได้นี่หว่า อ่าฮะ แล้วคนไข้คนแรกนะครับ ก็ตายหลังจากหกอาทิตย์ ที่เข้ามา admission เอ่อผ่าศพ ใช่ไหมวะ ชันสูตรศพ ศัพท์ทางการมันแปลยากชิบหายนะครับ โอเค พบเชื้อราอยู่ในเซลล์สมอง สามสิบ นาทีในการชันสูตร มีแก๊สออกมาจากปากของศพ ไม่ อืม ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแก๊สไม่ใช่ เอ่อ เชื้อราพวกเห็ด เอ่อ สปอร์ ใช่ มันเป็นสปอร์นะครับ มีสองคนนะครับที่อยู่ในห้องติดเชื้อ อืมได้รับสปอร์เข้าไป แล้วก็ quarantine นะครับ กักตัว เดี๋ยว มีอะไรแปลกๆไหม โอเค ไม่มี ไม่มี ถ้าปกติใน analog horror พวกนี้มันจะมี Easter egg หนึ่งเฟรมขึ้นมานี่ครับ ให้เรากด pause แล้วก็กดอ่าน อันนี้ไม่มีฮะ อืม เป็นไง น่าสนใจไหม อีกสักเคส เชื้อราคุมสมองหรือ ชาชานชาน ได้ฝัน ผมฝันแปลกๆเนี่ยครับ กำลังบินอยู่ในอวกาศ เหมือนว่า become one with the universe จะเป็นหนึ่งเดียวกันกับอวกาศกับจักรวาล แล้วผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ก่อนที่ผมจะตื่นขึ้น เอ่อ เอ่อ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ That Man The Man หรือเปล่า ที่มีช่วงหนึ่งมีข่าวว่าคนทุกคนอาจจะเคยเห็นผู้ชายคนนี้ในฝัน เอ่อ ถ้าไม่เจอก็ขออภัยด้วย โอเค ล็อกยี่สิบเก้า อืม แม็กรู้สึกดีขึ้น เขาเริ่มเห่าอีกครั้งหนึ่ง มันก็รู้สึกสบายใจ แล้วก็ฝันคล้ายๆเหมือนกับเมื่อวาน อืม บินอยู่ในอวกาศ ที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง ไอ้พวกหนูไอ้ว่าผมจำไม่ได้ว่าผมเป็นใคร แล้วผมก็อ่านไม่ทัน แล้วผมก็เห็นเขาอีกครั้ง Then I saw him เขายิ้ม โอเค ผมว่าคนชื่อชอนชื่อชานอะไรคนนี้ติดเชื้อแล้วล่ะ ติดเชื้อราแล้วนะครับ ผมฝันเมื่อเดือนอีกครั้งนะครับ เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว and it kind of worrying about ผมผมรู้สึกไม่สบายใจ มันหมายถึงอะไรหรือเปล่า มันจะเปลี่ยนชีวิตของผมหรือเปล่า ผมหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย แล้วผมก็อ่านไม่ทันอีกแล้ว หน้าผมไม่หยุด ทวิช กระตุก กระตุก เออ กระตุก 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 อืม อากอนี่นะครับ ทรมานเลยเหรอ อากอนี่ ก็เลยไปหาหมอ สี่วันที่นายอากอนี่เนี่ย ระเบิด ทรมานนะครับ อากอนี่ทรมาน โอเค โอเค ถูกแล้วผมไม่ได้จำผิด สี่วันที่ทรมานเนี่ยนะ ก่อนไปหาหมอ ผมเจ็บหน้า มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนกำลังดึง ดึงหน้าอยู่แบบนี้ ดึงปากอยู่แบบนี้ ผมกระพริบตาลำบากขึ้น ยามันไม่ได้ผล อืม หมา หมาตายนะครับ เมื่อวันก่อนยังอยู่ดีอยู่เลย ผมไม่เข้าใจ อืม อ่า เมื่อวานยังอยู่ดีอยู่ เคล็อกสี่สิบสาม My friend say I look a lot เพื่อนของผมบอกว่าผมดูมีความสุขมากกว่าเมื่อก่อน มากกว่าปกติ แต่ความจริงไม่ใช่ Behind this forced smile มีอะไรบังคับให้ยิ้มนะครับ Suffering ละ อันนี้ทุรนทุรายแล้วเลยเนี่ย Suffering อือหือ ทั้งร่างกายและจิตใจ ล็อกสี่สิบ ถ้ามันแช่นานมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ skip ให้นะอะ อยู่ดีๆ I am happy เฉย หลังจาก agony suffering มาปั๊บ มีความสุขเฉย ผมรู้สึกว่าพลังงานเต็มเปี่ยม ผมรู้สึกได้ถึงออร่าของคน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเปลี่ยน อืม ผมมีความสุข ผมมีความสุข Analog horror มันเล่นกับจิตใจเราแบบนี้เนี่ย โอเค ขนลุกเฉย อ่า เชื้อราเข้าหัวแล้ว ตะกี้อ่านไม่ทัน โอเค ล็อกสี่สิบเจ็ด โอ้โห อันนี้เขาพิมพ์ติดกัน I hope I make you happy ผมหวังว่าผมจะทำให้คุณมีความสุข สงครามเหรอ ไม่ใช่อ๋อ five four three two one ปีใหม่ชัวร์แบบนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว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  มันสงครามหรือมันปีใหม่ เสียงหวอมาแล้ว เสียงหวอตำรวจมาแล้ว โอ้ โอเค รายงาน น่าจะรายงานจากตำรวจนะครับ อืม ชานโกเมส อายุ ยี่สิบสอง ปี รายละเอียด อ่าฮะ เขาพกมีด แล้วก็ ภาษาทางการแม่งอ่านอย่างยาก ตำรวจ response ตำรวจว่า อือหือคุมตัวเขาไม่ได้ เขาทำร้ายเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง แล้วก็มีพฤติกรรม ก้าวร้าวรุนแรง ตำรวจเลยต้องยิงเขา หลังจากนั้น มี สิบเจ็ด คนนะครับ เสียชีวิตเหรอ และอีก สิบ คนบาดเจ็บ คอชโชเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ บาดเจ็บและล้มตายนะครับ โอเค น่าจะตายนั่นแหละ เพราะว่าถ้า อันที่สองแปลว่าบาดเจ็บเฉยๆนะครับ อืม Do I look beautiful? ฉันดูสวยงามไหม อืม He smile เขาเยอะเดี๋ยวเฮ้ย มีหนึ่งช็อตอีกแล้ว หนึ่งเฟรมหนึ่งเฟรมหนึ่งเฟรมเท่านั้นหนึ่งเฟรม ไม่ทันแฮะ ไม่ทัน แค่เฟรมเดียวอ่ะ มันหยุดไม่ได้ โอเค The Smile Tape Volume หนึ่ง ผมไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะครับ เกือบ ยี่สิบ นาที ชอบไหม ถ้าชอบเดี๋ยวเราไปดูไอ้พวกเอ่อ living meat กันนะครับ มันจะมีตัวตัวแบบเนี้ย อ่า ตัวแบบนี้อีก มีตัวแปลกๆเต็มนะครับ โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้าบาย สวัสดีครับ เย้วู้